มันมันมันมีแบบว่าอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าเขาแตกใบอ่อนเยอะเลยแตกใบอ่อนช่วงที่เป็นเป็นลูกเท่ากระป๋องนมอะค่ะแต่มันก็ไม่ร่วงอะมันไม่ร่วงเลยนะอาจารย์หนูต้องมาแต่งออก
เอาละครับ
ค่ะ
ก็หมายความว่าเกษตรกรทั่วไปเนี่ยห่วงแล้วก็กลัวเรื่องการที่เขาเรียกว่ารัดใบอ่อนถูกไหมครับ
ค่ะ
รัดใบอ่อนระหว่างที่มีผลถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
พอเขาเติมผลขึ้นมาแล้วปรากฏว่าผลมันจะร่วงถ้ารัดใบอ่อนขึ้นมา
ค่ะ
เหตุผลนั้นพี่ขีได้ไปศึกษาแล้วมันเกิดจากอะไรครับ
ก็พี่ขีพูดว่าง่ายๆว่าเป็นมือใหม่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้แหละแต่ว่ารู้ว่าใช้คู่หูแล้วมันไม่ร่วงอะค่ะเพราะสวนค่อนข้างเคียงเขาร่วงกันนะคะก็อาจจะแบบในความรู้สึกพี่ขีนะคิดว่ามันแตกใบอ่อนหมายความว่ามันต้องเอาอาหารไปสร้างใบอ่อนให้แก่ไงมันก็เลยมันก็เลยเหมือนลูกข้างในมันก็จะร่วงอาหารไปไม่ถึงอะค่ะ
อ๋อเนื่องจากว่าด้วยความสัมผัสแล้วเข้าใจว่าที่คนที่เขาล่วงทั้งหลายคืออาหารไม่พอ
อืม ค่ะ ค่ะ
และเราก็เนื่องจากมือใหม่
ค่ะ
ก็เชื่อว่าถ้าเติมต่อเรื่อยๆ
ค่ะ
มันก็มีอาหารครบมันก็ไม่ร่วง
ค่ะแต่แต่แต่ว่าลืมไปว่าตอนช่วงรัดใบอ่อนเนี่ยพี่ขีจะใช้ไคโตซานนะแค่ครึ่งซองแล้วใช้อะมิโนอ่ะสองครึ่งค่ะ
อันนี้เป็นเทคนิคของพี่ขี
พ่นพ่น เทคนิคพี่ขีเขาพ่นสองครั้งไงแล้วก็ใบก็จะแก่มากค่ะ
ซองครึ่งกับครึ่งซองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรของพี่ขีเอง
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วพี่ขีก็บอกว่าโอ๊ยมันดีอะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราภูมิใจไหมครับว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือไม่ร่วงแล้วมันการติดผลเนี่ยมันติดมากน้อยขนาดไหนครับ
มันก็ติดแทบทุกลูกอะมันแบบแบบมันน้อยมากน้อยต้นมากที่จะร่วงแบบลูกสองลูกอะไรเงี้ยน้อยต้นเนี่ยเราต้องมาแต่งออกอะฮะ
ไอ้ในหนึ่งร้อยสามสิบต้นอายุเก้าปีนั่นน่ะ
ก็เหมือนกันค่ะ
อันนั้นน่ะเราติดดอกตอนนั้นมาติดกับทุกต้นเลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ผลผลิตทุกต้นเลย
ค่ะ
ห้าร้อยยี่สิบต้นนี่แหละครับอายุเจ็ดปีนี่แหละ
ค่ะเหมือนกันค่ะ
นะครับ
ค่ะ
โอ้โหกระดุมห้าสิบต้นเจ็ดปีแล้วครับ
ค่ะก็ติดเหมือนกัน
ติดเหมือนกันก็ถือว่าปีนี้พี่ขีมีความชื่นใจตรงนี้เลย
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเอง
เพราะอะไรครับถึงความภูมิใจในตัวเอง
มันเหมือนว่าปีนี้เหมือนว่าเราเริ่มรู้รู้จักต้นไม้รู้จักต้นทุเรียนอะไรเงี้ยเรารู้ถึงความต้องการของมันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ใช้คู่หูเนี่ยมันก็สร้างความเชื่อมั่นให้เราว่าเออด้วยวิธีวิธีแบบนี้แหละคือมันทำให้เราได้ผลคือเราเราเปรียบเทียบผลตั้งแต่ตอนที่ว่าเขาไม่ร่วงอาจารย์ที่มันแตกใบอ่อนแตกทั้งสวนเลยแล้วก็แตกยาวยาวเป็นข้อศอกเลยอาจารย์
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
มันไหลมาอย่างนั้นเลยนะ
ใช่เพราะว่าช่วงก่อนมันมีช่วงที่เพี้ยกินเราฉีดไม่ทันนะมันก็เลยยาวอะ
ก็นี่ถือว่าความสำเร็จถูกไหมครับ
ค่ะ
จากผู้ที่เรียกว่าเข้ามาดูแลสวน
ค่ะ
มือใหม่ตอนนั้นเมื่อสามปีที่แล้ว
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นคนระดับที่เรียกว่ากูรูก็ว่าได้ถึงขั้นที่หานะครับผลิตภัณฑ์แล้วรู้ว่าตรงเนี้ยต้องเปิดเติมตรงนี้ต้องลด
ค่ะ
ตามที่เรียกว่าเรามีความรู้สึกเป็นสัญชาตญาณของนักการเกษตรที่เรียกว่ามือระดับกูรูแล้วก็ว่าได้